เราถักมาได้ความยาวของแขนเสื้อที่เราต้องการแล้วนะคะ จากที่เราถักมา ก็คือได้ทั้งหมด20ลายนะคะ จากแถวที่1จากลายที่1ตรงนี้นะคะเราก็นับมาได้ทั้งหมด20ลายอันนี้ก็คือได้เป็นความยาวของแขนเสื้อที่เราต้องการนะคะ พอเราถักได้ความยาวที่เราต้องการให้เรามาจบอยู่ที่แถวที่เป็นโซ่7นะคะ แถวที่เป็นโซ่7แถวนี้นะคะ แล้วเราก็มา จบแถวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำลายริมด้วยกันค่ะ เวลาที่เราทำแถวนี้นะคะก็จะเป็นโซ่7แล้วก็มากวักธรรมดาลงไปตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นลายสุดท้ายเป็นลายสุดท้ายตรงนี้นะคะเวลาจบแถวเราจะทำโซ่3แล้วก็มากวักธรรมดาลงไปใน ช่องนี้นะคะโซ่3อันนี้ก็คือจบแถวเอาไว้แบบนี้นะคะ พอเราจะทำลายริม ให้เรา มากวักธรรมดาลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องถัดไปนะคะของลายแรกนี่นะคะ พอเราจบแบบนี้ปุ๊บเราก็ กวักธรรมดาลงไปในช่องถัดไปเลยค่ะ กวักธรรมดาลงไป1ครั้งนะคะจากนั้นให้ขึ้นโซ่3ทำพอ1คอลงไปค่ะ1ครั้ง2ครั้ง แล้วก็ทำโซ่3ค่ะ1 2 3วรรคธรรมดาลงไปค่ะ แล้วก็ทำโซ่3ทำพอ1คอลงไป2ครั้งค่ะ แล้วก็ทำโซ่3กวักธรรมดาลงไปนะคะ ในช่องเดิม แล้วก็โซ่3พอ1คอ2ครั้งค่ะ1 2แล้วก็โซ่3กวักธรรมดาลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้น ในช่องถัดไปนะคะ ในช่วงลายถัดไปเราจะทำกวักธรรมดาลงไป3ครั้งค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ช่วงลายแรกจะเป็นลายนี้นะคะช่วงลายที่2ก็จะเป็น ลายนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำสลับนะคะช่องต่อไปก็จะทำแบบนี้สลับมาเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ พอ ในช่องถัดไปนะคะ เราก็ มาควักธรรมดาลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ทำโซ่3พอ1คอลงไป2ครั้ง แล้วก็โซ่3ควักธรรมดาลงไปค่ะ โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่3ควักธรรมดาค่ะ แล้วก็โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่3ควักธรรมดาค่ะ จากนั้นก็มาควักธรรมดาลงไปในช่องถัดไปนะคะ3ครั้งค่ะ ทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนวนรอบนะคะก็คือมาจบแถวตรงนี้นะคะ เราก็ถักวนมาจนรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เราขึ้นเอาไว้ทีแรกนะคะขึ้นต้นเอาไว้เราก็ถักวนมาจนจบแถวตรงนี้นะคะก็จบที่ลายนี้ เวลาจบแถว เราจะควักธรรมดาลงไปในช่องโซ่3ตรงนี้นะคะ1ครั้ง เราก็มาเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกตรงนี้นะคะที่เราขึ้นไว้ เลื่อนห่วงติดกันเราก็ตัดด้ายได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือแขนเสื้อแล้วก็ลายริมเสร็จแล้วนะคะ นะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แขนเสื้อความยาวก็คืออยู่ที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าต้องการยาวมากกว่านี้ก็ถักเพิ่มแถวไปนะคะถ้าไม่ต้องการยาวขนาดนี้ต้องการสั้นๆก็ปรับลดได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้แขนเสื้อก็ถักเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักลายริมรอบชายเสื้อกันค่ะ จุดที่เราขึ้นต้นนะคะเราจะขึ้นต้นตรงด้านข้างนะคะตรงช่วงรอยต่อ ระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เราจะเลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะแต่ของเราจะเลือกเอาด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นต้นลายริมกันตรงนี้นะคะ จุดที่เราจะขึ้นต้นนะคะก็คือจะเป็นช่วงตะเข็บ เราจะขึ้นตรงนี้นะคะตรงกึ่งกลาง ตรงนี้ก็คือจะเป็น จุดเชื่อมต่อนะคะด้านนี้ก็จะเป็นโซ่เป็น พอ1คอ3หลักด้านนี้ก็จะเป็นพอ1คอ3หลักตรงนี้นะคะ เราก็จะขึ้นตรงกลางเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็นับจากตรงนี้มา1 2ก็ขึ้นตรงหลักที่3นะคะ เราก็ทำด้ายให้เป็นปมค่ะ จากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปนะคะ ตรงนี้นับมา1 2ก็จะเป็นหลักที่3นะคะ เราจะแทงลงไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็วักธรรมดาก็คือล็อกไว้ทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำตรงนี้ไปอีก3หลักนะคะ ทำไปตรงกลางหลักเลยก็ได้ค่ะ พอถึงตรงนี้เราก็จะทำ ตรงนี้เราจะทำพอ2คอนะคะก็คือพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็จะแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะ หลักตรงนี้นะคะ เป็นช่วงมุมระหว่างตรงที่เราระหว่างโซ่กับตรงนี้นะคะ เราก็แทงลงไป แล้วก็ปลดออก2ห่วง2ครั้งนะคะ แล้วก็ค้างไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงเข็มลงไปที่เดิมนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาปลดออกทีละ2ห่วงค่ะ2ครั้งนะคะ จะเหลือ3ห่วงในเข็มเราก็รวบพร้อมกันค่ะ เสร็จแล้วก็ทำโซ่3แล้วก็มากวักธรรมดาลงไป ตรงที่เดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรา มาควักธรรมดาลงไปในช่องนี้นะคะ1ครั้ง แล้วก็ทำโซ่3ค่ะ ทำโซ่3เสร็จเราจะทำพอ2คอนะคะทำพอ2คอ2ครั้งแล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ ปลดออกทีละ2ห่วง2ครั้งนะคะ แล้วเราก็มารวบพร้อมกันค่ะจะเหลือ3ห่วงในเข็มนะคะ รวบ เราก็ทำโซ่3ค่ะ ควักธรรมดาลงไปในช่องโซ่เดิมนะคะ จากนั้นก็จะทำซ้ำเหมือนตรงนี้อีก1ครั้งนะคะก็คือทำโซ่3แล้วก็พอ2คอ ปลดออก2ห่วงนะคะ2ครั้ง พอ2คออีก1ครั้งค่ะ แล้วก็มารวบพร้อมกัน จากนั้นก็ทำโซ่3ควักธรรมดาลงไปในช่องโซ่เดิมนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะทำเหมือนกับลายตรงนี้นะคะ เราก็จะ มาควักธรรมดาลงไปตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำโซ่3ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอ พอ2คอนะคะ2ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันค่ะ ปลด2ห่วงนะคะปลดครั้งละ2ห่วง2ครั้งค่ะ ปลดครั้งละ2ห่วง2ครั้งนะคะ จะเหลือ3ห่วงในเข็มแล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาควักธรรมดาลงไปนะคะ ตรงหลักนี้ ตรงที่เป็นพอ1คอตรงนี้เราก็จะทำควักธรรมดาไปบนทุกหลักนะคะทั้งหมด5หลักค่ะ ก็ลายที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนรอบ ลายริมก็จะมีแค่แถวเดียวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นควักธรรมดา5หลักพอลายตรงนี้ก็จะทำเหมือนกับตรงที่เราทำมานะคะ ตรงนี้เราจะทำพอ2คอนะคะ แทงเข็มลงไปตรงนี้ค่ะ ปลดออก2ห่วง2ครั้ง แล้วก็พอ2คอนะคะ ปลดออก2ห่วง2ครั้ง แล้วก็มารวบพร้อมกันค่ะ จากนั้นก็ทำโซ่3ควักธรรมดาลงไปที่หลักเดิมค่ะ แล้วก็มาควักธรรมดาลงไปในช่องนี้ก่อนนะคะ1ครั้ง แล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะ จากนั้นก็จะทำพอ2คอ2ครั้งแล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลดออกทีละ2ห่วงค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลดออกทีละ2ห่วงค่ะ จะเหลือ3ห่วงในเข็มนะคะแล้วก็รวบพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นก็เป็นโซ่3ควักธรรมดาลงไปในช่องโซ่เดิมนะคะ เราก็ทำแบบนี้อีก1ครั้งค่ะทำโซ่3แล้วก็พอ2คอ2ครั้ง แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วก็โซ่3ควักธรรมดาลงไปในช่องโซ่เดิมก่อนนะคะ แล้วก็มาควักธรรมดาลงไปตรงนี้ค่ะตรงหลักตรงมุมนะคะ ขึ้นโซ่3ทำพอ2คอ2ครั้งนะคะแล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรงนี้นะคะ5หลัก เราจะแทงเข็มไปตรงกลางหลักเลยนะคะ ควักธรรมดา อันนี้ลายริมรอบชายเสื้อ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบแล้วเราก็จะมา พอทำถึงลายนี้เราก็จะมาทำตรงนี้อีก2ครั้งนะคะควักธรรมดาแล้วก็เลื่อนห่วงติดกันค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะลายริมรอบชายเสื้อค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำลายริมรอบคอเสื้อกันนะคะ ที่เราทำไปแล้ว1แถวก็คือ ควักธรรมดาเก็บงานโดยรอบคอนะคะ อันนี้เราก็คือควักธรรมดาเสร็จไปแล้ว1แถว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่2กันนะคะ ขึ้นแถวที่2เราจะทำโซ่2ก่อนค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง อันนี้เราจะทำเศษ1/2พอ1คอนะคะ ก็คือการพันหัวเข็ม1ครั้ง เราก็จะทำไปที่หลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาแล้วก็ปลดออกหมดเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปทุกหลักเลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาแล้วก็รวบหมดเลยค่ะ ลายริมรอบคอเสื้อก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ แถวแรกจะเป็นการควักธรรมดาค่ะ เก็บงานโดยรอบคอนะคะ พอแถวที่2ก็คือ ทำ เศษ1/2พอ1คอหรือตัวทีนะคะ ทำโดยรอบชิ้นงานค่ะ พอเราทำวนมาจนรอบคอนะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงติดกับหลักแรก อันนี้ลายริมรอบคอก็จะเสร็จแล้วนะคะ